ปรบมือให้กับพี่กันและพี่โดมด้วยสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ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 
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เรายืนกันห่างๆไว้สักนิดนึงไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตกเฟรมหรือเปล่านะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอให้พี่กันกับพี่โดมอยู่ในเฟรมก็พอนะฮะ
อุ๊ย
นี
น่ารักมาก
่เพราะว่าวันนี้หลายท่านหลายท่านนะครับ
อีกนิดหนึ่งก็ได้ฮะ
ก็มาเพื่อที่จะแบบมาชมคอนเสิร์ตทิปของเราโดยเฉพาะ <laughs> ผ่านทางออนไลน์กันเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับ เมื่อกี้นะครับพี่โดมพี่กันก็มอบความสุขให้กับพวกเราไปแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้อย่างที่บอกว่ารายการวันนี้ครับเป็นการนำเอาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการทั้ง สิบสอง จังหวัดภาคใต้เดี๋ยวก่อนหลายคนงงว่าภาคใต้มี สิบสี่ เนาะพี่โดมเนาะ
จริงๆมีสิบสี่ครับใช่ครับ
ใช่แต่ว่าด้วยความที่โครงการเนี้ครับเรารับผิดชอบอยู่ สิบสอง จังหวัด
อืมครับ
นะครับเราก็เลยใช้ สิบสอง จังหวัดภาคใต้เป็นตัวตั้งนะครับ แต่ว่าในในในงานของเราเนี่ยเรามีสินค้าเยอะมากเลย
อืม
วันนี้ก็เลยเอามาเฉพาะบางส่วนเท่านั้น
ครับ
ที่ให้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านสนใจนะครับ ท่านก็สามารถจะ F ได้เลยณตอนนี้เลยนะครับ
อืม
หรืออาจจะรออีกสักระยะหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการสิ่งอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เพราะหลังคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวจะมีอีกเยอะเลย
อ่
อืม
นะครับเรามาเริ่มจากอันแรกครับ
า ครับผม
ผมเชื่อว่าอันนี้พี่โดมกับพี่การอาจจะจำเป็นต้องใช้เวลาเดินทางครับ
โอ้ย
ครับผม
ผมผมจะยื่นแบบห่าง
ได้ครับ
ได้
ๆยื่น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 แบบห่างๆ
ฟริง
ผมอยากให้กล้องซูมที่ลายกระเป๋ามากๆเพราะว่าสวย
ให้ นะครับอ่าอันนี้นะครับ
โอ้โฮ
อันนี้เป็นกระเป๋าจากผ้าปาเต๊ะนะครับ เป็นกระเป๋าผ้านะครับทำมาจากผ้าปาเต๊ะนะ
อืม
ปาเต้นาฬิกาเนี่ยเหรอครับ
ครับ
ไม่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ครับไอ้ไอ้ไอ้นั้นปาเต๊ะไอ้นั้นปาเต๊ะ
ผ้าปาเต๊ะคือผ้า ผ้าแบบของคนพื้นบ้าน
ของคนพื้นเมืองของของคนใต้ครับอ่า
พื้นเมืองครับ ครับ
อ๋อ
อยู่ในฝั่งทาง
ผม
คือผ้าพื้นเมืองของคนใต้
ทาง ของใต้ของอินโดนีเซียมาเลเซีย ผู้หญิงจะนิยมใช้นุ่งนะครับ
อา
โอ้สวยมาก
อ่าซึ่งอันเนี้ยครับถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเอาไปใช้ก็คือจะใส่อะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ
อุ๊ยแต่ลายสวย
เอาไป
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
จ่ายตลาดได้
เดินเข้าเอ่อ
ไป
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
สถาน
ช้อปปิ้ง
ได้
สะดวกซื้อต่าง
ได้
ใช่ แล้วก็ทีนี้มันพับเก็บได้นะครับ มันก็จะเหลือเล็กนิดเดียวนะครับอันนั้นก็คือเป็นใบเล็กแล้วก็จะมีใบใหญ่ด้วย
ๆครับ อ่า
อ๋อจะมี สอง ขนาดเลย
มีสองขนาดมีสองขนาด
จะมีสองขนาดนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยใบนี้เขาขายอยู่ที่ราคาใบละสองร้อยห้าสิบบาทหรือเฉพาะใบใหญ่ใบเดียว
นะครับผม
อ่า
ครับผม
ซึ่งเป็นงานฝีมือนะครับ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นงานฝีมือ เพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูกมาก
ครับผม
แต่ถ้าในไลฟ์นี้นะครับ ใคร F เข้ามานะครับ ดี สี่สิบเก้า พิมพ์ D แล้วก็ D Dog นะครับ
ครับ
ครับผม
สี่สิบเก้า เข้ามาครับ ใบเล็กเออใบใหญ่ใบนี้แถมฟรีใบเล็กทางของพี่กันเลยครับ
โอ๊
ไม่ต้องซื้อเลย
ย
ไม่ต้องซื้อ
แถมฟรีไปเลย
เอาไปใช้เลยนี่สองใบ
แถมฟรีเลยครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งด้วยเรา
ส่ง
โอ้โ
ส่งให้ฟรี
ฟรี
ห
ให้เลย
นี่แน่
เฮ้ยผมเซ็นให้เลยได้ไหม
ได้เลยครับเซ็นเลยไหมฮะ
ใครอยากได้ดี สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ
ดีสี่สิบเก้าครับ
พิมพ์มาเลยครับเดี๋ยวเซ็น
พิมพ์มาเลยครับ
เก้าค่ะดี
ให้ด้วย
สิบเก้า มีแค่สิบชุดเท่านั้นนะครับ
อ่า
มีแค่สิบชุดเท่านั้นนะครับ
และกระเป๋าก็คือว่าเขามีซิปอะไรอย่างงี้ด้วยนะไว้เราไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
มีซิปให้ใช่ครับ
ก็คือว่าสะดวกมากๆนะครับ
ใช่ เวลากลัวกระชอกอะไรออกมา
ใช่ครับ
อะไรครับเนี่ย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวนี้จริงๆแล้วถ้าแบบใส่เสื้อผ้าเวลาเดินทางเล็กน้อยๆก็ได้
อืม
อืม
นะครับ ไปทะเลได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อใช่เพราะว่ามันมีความแบบการระบายอากาศอะไรอย่างงี้
เออ
อ่าใช่
เนาะ เนื้อผ้าอะไรเงี้ยไม่ได้หนาแบบ
ใช่ครับ แล้วก็หลายคนบอกว่า เอ๊ะแล้วสิบ สิบใบนี้จะลายเหมือนกันไหมเราขออนุญาตคละลายไปเพราะว่าลายมันจะไม่เหมือนกันแต่ละใบครับ
ลายไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละใบไปเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะมันเกิดจาก
ครับผม
ต้อง
การต่อผ้าลายผ้าจะไม่เหมือนกันครับ
อืม
อุดหนุนฝีมือคนไทยนะครับสวยงามมากๆเลยฮะ
อ่า ใช่ครับเพราะนั้นเดี๋ยวถ้าท่านเอาใบใหญ่ไปนะครับก็จะใบเล็กตัวนั้นแถมไปเลยนะครับ
แถมมาเลย
แล้วก็ส่งฟรีด้วย
หมดแล้วเหรอครับ
โห
เอาหมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้ว
หมดแล้วครับ
เรียบร้อย
ค่ะรวดเร็วมาก
เดี๋ยวพี่กันจะเดี๋ยวพี่กัน
หูย
อ่ะ
ลายเซ็นไปให้ด้วยนะครับ
เซ็นให้นะเซ็นให้
เดี๋ยวเซ็นให้เดี๋ยวเซ็นให้
อ่าเดี๋ยวพี่กันเซ็นให้ไปด้วยนะครับอ่าอันนี้
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมเก็บให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะมาใบที่สอง
กับชิ้นต่อไปอ่าต่อชิ้นที่สอง
โหผมหันมาฝั่งนี้ก็แบบสวยจริงๆอ่ะสวยมาก
หมายถึงคนหรือกระเป๋าคะ
กระเป๋าดิครับ
ชมเขาหน่อย
อ่ะโอเคค่ะ
คน
ชม
ขอบคุณค่ะ
ก็สวยคนก็สวยโอ้นี่
เชื่อว่าตรงนี้บนเวทีนี้แอนสวยสุด
ใช่อย่าบอกนะว่าแต่งหน้ามาครึ่งหน้าข้างบนอ่ะ
แล้วก็ อุ๊ยรู้ได้ยังไงอ่ะ
แต่งครึ่งเดียว
ลองถอดแมสดู
ประหยัดช่วงนี้ประหยัด
แต่งครึ่งเดียวแต่งครึ่งเดียว
เดี๋ยวนี้ชอบ
อย่าแซวอย่าแซว
เดี๋ยวนี้ชอบทำกัน
แต่
อ่ะด้านนี้มีอะไรครับ
New normal
แต่จริงๆชิ้นที่สองอยู่ทางนี้ก่อนน้องแอน
อ๋ออย่างนี้ก่อนนะครับ
อ้าวฝั่งนู้น
อ่ะชิ้นที่สองอยู่ทางนี้ก่อน
ใช่ใช่
อันนี้อย่าเพิ่งไฮไลท์ไฮ
โอเค
เราเราเราหมดไปเป็นฝั่งๆแล้วกัน
ไลท์
โอเค
หมดไปเป็น
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
ฝั่งๆแล้วกันแต่ชิ้นที่สองจะมีความเขาเรียกความอัตลักษณ์ของภาคใต้ด้วยนะครับ
นี
อ่าทุกค่นทักแชทด้วยนะครับหลังจากที่ F ไปแล้วทักแชทด้วยนะครับอันนี้เป็นกระเป๋าหางอวนครับจะเห็นตัวลายผ้าผมฝากพี่โดม
ครับผม
ได้ครับ
ครับจะเห็นลายผ้าจะเป็นผ้าหางอวนนะครับแล้วก็จะมีการ
อืม
อืม
ปักด้วยได้นะครับเป็นเป็นไหมนะครับปักเนี่ยเป็นปักเป็นลายนกเงือกนะครับเป็นปักแบบปักมือเลยนะครับ
สวยมากขอดูหน่อย อืมโอ้
เป็นลายนกเงือกซึ่งนกเงือกเป็นนกในพื้นที่นะครับที่บอกถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วเป็นนกแบบรักเดียวใจเดียวนะครับไม่
โอ้เอามึงถือเลยน่าจะ
อ่า
สองใจเหมือนเมื่อกี้
เดียว
ทำไมอ่ะ
อืม
เราไม่รักเดียวใจเดียวเหรอ
กูขายไม่ได้แล้วนอกจากเดียว
เฮ้ยได้
คนไม่เชื่อแล้ว
เขาพูดถึงนกไม่ได้พูด
เอาเหรอ
เขาพูดถึง
ถึงคุณโอเค
พูดถึงนกสัญลักษณ์ของนก
นกพูดถึงนกพูดถึงนกก็จะไม่สองใจเหมือนในเพลงเมื่อกี้ <laughs> อ่าวันนั้นรักเดียวใจเดียวเลยนะครับวันนั้นสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการกระเป๋าใบนี้นะครับจะเป็น
ย้ำด้วย ครับ
ดี ห้าสิบ นะครับ ดี ห้าสิบ D Dog ห้าสิบ นะครับราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทมีใบเดียวเท่านั้นครับ
อืม
อุ้ย
มีใบเดียว
สวยมากใบนี้คือแบบ
แต่ว่า งาน detail อะไร
ถือไป
ใช่
พวกนี้ด้วยนะ
นี่คือรู้เลยว่ารักเดียวใจเดียวแน่นอน
รู้ไหมว่าอะไรจ๊ะ
รักเดียวใจเดียวครับ
ฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียว
มาคนเดียว
มันไม่ได้แปลเป็นอย่างเดียว
แต่จริงๆ
อ๋อ
มันก็แปลว่าเป็นแบบ
เปิดซิปข้างในเปิดซิปข้างในดูก็ได้ครับข้าง
จากภาคใต้
เฮ้ยคุณแต่ว่าอยากให้ดูงานเขางานเขาละเอียดมากแล้วก็
ในค่อนข้างกว้างครับ งานละเอียดครับ
ผิวของที่เขาทำลายมาเนี่ย
อืม
มันมีความแบบ
นุ่มนวล
ใช่
detail อะเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มันมีมิติมากๆผมว่าสมราคานะ
หูจงหูจับ
จริงๆว่าจะต้องบอกว่าคือไม่ซ้ำใครเลยนะเพราะว่าแต่ละแต่ละลายที่ปักก็ไม่เหมือนกันนะครับของผู้ประกอบ
ใช่ ใช่ค่ะอัน
อ๋อ
การ
นี้เป็น handmade เนาะ
ใช่เป็น
handmade
ปัก
handmade ครับ
ปักมือเลย
แล้วก็ทรงมันจะ
โอ้
โอ้มีซิปข้างใน
เป็นทรงกลมนะครับ
จะบอกว่าด้านในก็มี detail อื่นอีกนะมีซิปมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเผื่อจะแยกของนะครับ
อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับสวยมาก
มีซับในเรียบร้อยด้วยค่ะ
มีซับในไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานดีนะครับอ่าหมดไปแล้ว
อุ้ย หมด
อ้าว
เอาหมดแล
เรียบร้อยนะครับดีห้า
แล้วเรียบร้อ้ย
ว
สิบ
โอ้โห
นี่ไง
เรายังโฆษณาไม่ทันจบเลย
ขายดีจริง
เรายังโฆษณาไม่กบเลยไม่
ๆยังไม่บอกราคาเลยเหรอบอกไปแล้ว
ยังไม่บอกราคาเรา
เราบอกราคาแล้วเราบอกราคาแล้ว
สามพันห้าร้อยบาท
เราบอกไปแล้ว
สามพัน
ใช่
สามพันห้าร้อย
ห้าร้อย
ไหมครับ
บาทนะครับวันนี้สามพันห้าร้อย
อ้าว
บาท
ถือว่า
แป๊บเดียว
นะครับ
คุณก็เสียตังค์ไปแล้ว สามพันห้าร้อย บาทนะคนที่ F มา
เออใบนี้สามพันห้าร้อยบาทนะครับใบนี้สามพันห้าร้อย
นกเงือกบินไปแล้วอืม
บาทแล้วเราไป
แต่สวยจริงสวยจริงยินดีด้วย
สวยนะฮะสวยนะครับอันนี้ก็ไม่สองใจนะฮะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับ
สวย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  คุยกับใครครับเนี่ย
ใจเดียว
แต่ใส่ใบได้แต่ใส่ใจได้หลายใบ
อ๋อ
เขาอยากขยี้พี่กันไง
อ๋อครับ
ขยี้นิดนึง
ขยี้เลยตอนเนี้ย
เพลงเมื่อกี้ร้องอินมากเลย
อินอินอันนี้อิน
นะครับเจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
ใช่ ใช่
เจ็บเนาะ
เหมือนแต่งมาให้เราร้อง
มันแบบอืม
อืม
มันแทงใจอะเนาะ
แล้วเหมือนพี่ว่าพี่กันร้องเหมือนพี่กัน
ไป ไปที่ใบต่อไปดีกว่า
มันพี่กันร้องพี่กันร้องด่าผมยังไงก็ไม่รู้
ไม่ไม่ใช่
อ่ะใบถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าจากใยตาลเนาะจากใบตาล
ชอบมากผม
เป็นใยตาลครับทีนี้
สวยจริง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนพี่กันถือ
โห
ๆหุยใบนี้ผม
นิดนึง
ใช่
ถ้าใครไม่เอาผมผมเอาเอฟ
คือ
จริงๆ
ให้แม่นะอันเนี้ย
จริง ๆ ต้องบอกงี้ครับใยตาลเนี้ยเป็นใยตาลจากตรงเอ่อตาลตะโนดที่สทิงพระครับ
อ๋
อืม
ใช่ครับ
โคตรเก๋อะใบเนี้ย
อ
ใช่ครับ แล้วก็การคือด้วยด้วยความที่ใยตาลเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการเอามาถักเอามาทอครับทำให้มันแข็งแรงขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็เลยเอามาทำเป็นกระเป๋าในรูปแบบต่าง
รูปร่างมันเหมือนกระโปรงผู้หญิงเนาะเขาทำดีไซน์
เออทรงทรงเขา
อันนี้เขาเรียกว่าทรง
มาสวยมาก
เป็นดี
ย่าม
ๆ ใช่ครับเป็นทรงย่ามซึ่งปกติใบเนี้ยจริงๆราคาไม่แพงเลยครับ
อ๋อเป็นทรงย่าม
นี่คือ สองพันห้าร้อย บาท
แต่ว่าด้วยคุณภาพของวัตถุดิบลักษณะที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันทนแข็งแรงทนทานและสวยงามด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ แข็งแรงทนทาน แต่ว่าในไลฟ์เนี่ยครับที่พี่กันสะพายอยู่อย่างสวยเนี่ยครับเหลือพันเก้าร้อยบาทมีใบเดียว
สวย
พันเก้าร้อย
พันเก้าร้อยบาทเฮ้ย
ใช่ครับมีใบเดียว
ลดไปตั้งหกร้อยเหรอครับ
ใช่ครับ D ห้าสิบห้า
ใครไม่เอาผมเอาให้แม่อะเอาไง
D D dog ห้า
อ่ะยังไง
พิมพ์มายัง
สิบห้า
ดีห้าสิบห้าจาก
D dog ห้าสิบห้า
อ่ะ
สองพันห้าร้อย บาทเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
เหลือพันเก้าร้อยบาท F แล้วทักแชทมาด้วย
โอเคค่ะทักแชทมาด้วยนะคะอย่าลืมทักแชทมาด้วยนะคะ
ทักแชทมาด้วยนะครับทักแชทมาด้วย เอ๊ะรู้สึกเราขายดีเกินไปหรือเปล่า
ใช่เรา
มีคนเอายัง
อุ้ยแต่มันสวยจริงๆพี่
ไม่ไม่เอาผมให้แม่ผมเอาให้แม่ผมเอฟให้แม่
D ห้าสิบห้า
ดีห้าสิบห้านะครับ
ดีห้า
ห้า
D ห้าสิบ
สิบห้า
สิบห้าค่ะ
ห้านะครับ D ห้าสิบห้า
พิมพ์โค้ดมานะครับ
หนึ่ง
ผมนับ
มีแค่ใบเดียวเหรอครับเนี่ย
พันเก้าร้อยบาท มีใบเดียวครับ
ผมนับสิบวิเท่านั้นนะถ้าสิบวิไม่มีใคร F ผม F ให้แม่นะ
อ่ะเกา
สิบ้
มี
มีคน F ไปแล้ว
มีแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
เสียคุณตั้มคุณตั้มรับไปนะครับ เสียใจด้วยนะครับพี่การ
คุณตั้มหรือคุณตุ้มครับ
อ๋อคุณตุ้ม
คุณตุ้มคุณตุ้ม
อ๋อคุณตุ้มแฟนคลับผมเองเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
<laughs>
ไปซื้อต่อเขาได้ทีหลัง
โอเค ไม่เป็นไรค่ะพี่กันเรายังมีใบอื่นให้ F อีก
โหสวยมากสวยมาก
ใช่ครับ
แต่ detail สวยมาก
อ่ะใบถัดไปเลยค่ะ
สวยมากครับ
โหใบนี้เหมาะคุณมากเลยนะมันมีความแบบ
อันนี้น่าจะเหมาะกับผู้หญิงคุณแม่ก็ได้เนาะใส่
อ่า
เออแต่เป็นทรง
กระโปรงกระเป๋าตังค์ได้อ่ะ
สวยสวยสวย
อัน
รบกวน
อ่ะพี่
นี้ก็เป็นใย
นิดนึงค่ะ
โดมถือ
ตาลเหมือนกันครับ
ทรงดี
เป็นใยตาลประกอบด้วยใบเอ่อด้วยด้วยไม้
อ๋อ
ใบ
ตาล
วัสดุ
สวย
ด้วยครับ
ประกอบใช่
สวยสวย
ตาล
อ่า ตรงตรงขอบขอบตรงนั้นคือไม้ตาลใช่ครับเพิ่มความแข็งแรงจะได้เป็นทรง
มันมีมีความแข็งแรงนะมีความแข็งแรง
ใช่ข้างในเป็นกำมะหยี่ด้วยครับ
แกะหน่อยข้างในยังไง
เป็นข้างในสวยมากด้วยเขาบอกทีมงานบอกว่าโอ้โ
อันนี้ละ ใช่ ละ
เป็นกำมะหยี่
ห เฮ้ย
ไม่ได้พูดเล่น
งานดีมาก
ใช่ครับ บุกกำมะหยี่ข้างในปกติราคาอยู่ที่พันเก้าร้อยบาท
จริงๆ
แต่ในไลฟ์ที่พี่กันถือเนี่ยครับพี่โดมถือเนี่ยเหลือพันสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
ลดอีกแล้วว่า
ในไลฟ์ลดอีกแล้ว
พิมพ์มาเลยครับ D ห้าสิบหกครับ Dog ห้าสิบหกครับ
ดีห้าสิบหกนะคะ แล้วอย่าลืมทักแชทมาด้วยนะคะ
แล้วก็ทักแชทด้วย Dog ห้าสิบหก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท เป็นใยตาลด้วยนะครับ
เรามี ใช่เรามีอยู่ใบเดียวเท่านั้นนะคะใยตาลประกบ
อืม
แข็งแรงทนทานด้วย
ด้วยไม้ตาล
มีแค่ใบเดียวนะครับถือแบบว่าเก๋ไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็
ความเป็นเอกลักษณ์ของของวัสดุวัสดุที่ใช้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วบ่งบอกถึง
อืม
เป็นของ
ความเป็นไทยด้วยเนี่ย
ใช่ครับเป็นของโหนดสทิงพระครับ
จริงครับ
อืม
จาก หนึ่งพันเก้าร้อย เหลือหนึ่งพันสามร้อยห้า
เหลือพันสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
ครับจริงๆแล้วของของโหนดทิ้งพระนี้เขาก็ไปอยู่
สิบบาท
ไป
ที่
ไปแล้วจ้
ไปแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปแล้วเรียบร้อย
า ไปเร็วมากแม่
เฮ้ยมันเป็นที่เรามันเป็นที่เราช่วยถือหรือว่ามันของเขาดีอยู่แล้ววะ
จริงๆจะบอกว่า ใช่แน่นอน
ของเขาดีพี่
ของเขาดีอยู่แล้วเนาะ
แน่นอน
อืม
จริงๆจะบอกว่าของของเจ้าเจ้านี้ครับ ไปอยู่ที่
ครับ
King Power ด้วยนะ
อ่
อ๋
ครับแต่
า
King Power ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนครับ
อ
ขึ้นไปสี่พันใช่ครับ
เรามาราคาพิเศษเลยที่นี่
ขึ้นไป สี่พัน ห้าพัน เลยค
ช่วย
โอ้โ
รับ
เหลือกันได้
ห
ได้ขอบคุณคร
อย่างนี้นะครับโอัเค
บ
อ่ะ
อ่ะและ
สับชิ้น
เรา
สุดท้ายเป็นตัวอย่าง
สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว
ทำไมต้องเป็นชิ้นสุดท้ายเพราะว่าเป็นตัวท็อปใช่ไหม
อันนี้เขาต้องอ่าเอาละผมรอฟังแล้วอันนี้อ่านั่งเลยนั่งฟังเลยรอเลย
ตัวท็อป
<laughs>
ผมอยากฟังเลย
อันนี้ก็ทำมาจากใยตาลเหมือนกันค่ะ
ครับผมยังไงต่อครับ
ยังไงต่อมันพิเศษยังไง
โอ้
พิเศษคือมันมีความกรุครับ
อันนี้
เราไปแกล้งเขาว่าเขาไปไม่
มึงไปกดดัน
จริงๆจริงๆถ้าถ้า
ถูกเลย
เขาอะ
ปกติเราดูจากใยตาลรูปแบบอื่นนะครับเขาจะพยายามทำให้มันแน่น
ใช
ครับ
นะครับแต่อันนี้จะเป็นใยตาลแบบโปร่งครับ
่ อืมใช่เป็นแบบ
อ๋อ
อ่า
โปร่งเนาะ
เพราะฉะนั้นน้องน้องลองเปิดซิปแล้วก็ใส่มือถือลงไปที่รัก
อ่ะ
สมมุติเสื้อผ้าเปียกๆตากข้างในได้เลยแห้ง
น่าจะตากได้นะครับ ไม่ใช่
เขาไม่ได้ตาก
อันนี้เหมาะกับการไปทะเลมากไป
ถ้าใช่ใช่แต่เหมาะไปทะเล
ใช่ครับ
อ๋อ
ไปสระ
อ่า
โอเค
ว่ายน้ำไปทะเลนะคะใส่กระเป๋าใส่เสื้อผ้าที่เปียกแป๊บเดียวแห้ง
ใช่
เอาจริง
เออ
เพราะมันโปร่ง
จะเห็นความโปร่ง จะเห็นความ
เฮ้ยแต่
เราต้องเดินเรื่อยๆเดินให้ลมผ่านนะเดิน
โปร่ง
เฮ้ยแต่สวยนะ
เดินเดินเดินไป
ใช่เดิน
เฮ้ย
ใช่ครับ
อืม
แต่คุณถือแล้วเหมาะนะเอาไว้ไหมอะ
ใบเท่าไหร่ครับอันนี้
ใบใบ จริงจริงๆใบเนี้ยสองพันสี่ร้อยครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนมีคนซื้อให้ก็โอเค
แต่ว่าถ้าพี่กันจะซื้อให้น้องแอน ถ้าพี่กันจะซื้อให้น้องแอน
ซื้อให้เอาพี่การซื้อให้เท่าไหร่ครับ
จะ
ถ้าเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือแค่พันเจ็ดร้อยบาท
มีคนซื้อให้ก็โอเคค่ะ ไม่ไม่
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับ
ลดตั้งเจ็ดร้อยเหรอ
ลดไปเจ็ดร้อยบาท
ใช่
โอ้โห
เลยครับลดไปเจ็ดร้อยบาทครับ ก็เหลือหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจาก
โห
สองพันสี่ร้อย นะครับ
คุณแอนสวยนะ
ลองลองหมุนได้ไหมครับลองแบบเดินเป็นแบบ
เราหมุนนิดนึง หมุนหมุนไม่เราหมุนนิดนึง
นางแบบอะไรเงี้ยอาจารย์
อ่ะหมุนใช่ไหมคะ
หมุนดีๆ น้องแอน
เออ
ใช่
อันนี้
เออ
เออเออ
ไม่หมุนดีกว่านะ
ได้ได้แล้วเขาโอเค
ได้หมดได้หมดได้หมดค่ะได้หมด
แกล้งอ่ะ
อย่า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 ไปแกล้งอาจารย์แอนสิ
ชอบแกล้งรักรักรักน่ารักกับเราเนี่ย
อย่าแกล้งอาจารย์แอน
รักเหมือนกันค่
รักกันมาเหลือ
แกล้งแล้วก็แบบ
ะ
เกิน
ไม่มี react
สำหรับ
รักรัก
อะไรตอบเรา
ใบนี้นะครับ
รักรัก
ก็ดีดีด็อกห้าสิบแปดมาได้เลยนะครับดีด็อกห้าสิบ
ดีด็อกห้าสิบแปดครับ
ครับ
แปดนะครับ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับ
ดีดอกห้าสิบ
ลดราคาลงมาแล้ว
ส่งฟรีด้วยนะครับ เฉพาะค่า
ขอดูหน่อย
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ส่งก็คุ้มแล้วอะ
นี่ทั้งหมดก็คือส่งฟรีหมดเลยเหรอครับ
ส่งฟรีให้หมดเลยครับ ทั่วประเทศครับ
นี่
ทั่วประเทศ อ่า
ยังไงกันนะครับเนี่ย
เราจะมีกระเป๋าอีกหนึ่งใบที่เป็นกระเป๋าหนังเล็กๆ
คนข้างหลังหน้ามาขายเองนะคน
มาเขาช่วยเก็บตกรายละเอียดไง
ดูแบบรู้คุณสมบัติเยอะแยะไปหมดเลย
คนคนข้างหลังเป็นคนทำ
ข้างในก็คือมีเป็นซิปมีเป็นเป็น
มีเป็นซิป
ใช่
กระเป๋าข้างในด้วย
ข้าง
ใช่ครับ
นะครับ
ในนี่มีนี่มีซิปเก็บ
อ่า
อเนกประสงค์แหละ
พวก
อเนกประสงค์ได้
เหรียญพวกของสำคัญได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับสวยมาก
ไปแล้วเรียบร้อยไหมฮะสำหรับใบนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ D D Dog ห้าสิบแปด
เก๋ๆนะ เนี่ย
นะครับ
ไป
โอ้โห
อ่าไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห
แล้วครับ อ้าว อาจารย์แอนน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจ
จันแอนหมุนอีกทีได้ไหมฮะ
ให้แฟนคลับ
หมุน
เขาไม่มีกระเป๋าแล้วไม่ต้องให้เขาหมุนหรอก
อ๋อ คุณเมย์
ชอบช่วงเอวเขาแล้วเขาหมุน
คุณเมย์ไปแล้วเรียบร้อยน้องเมย์
สวย
อ่า คุณเมย์ผอชอไปแล้ว
เอาผู้ช่วยดิฉันเองค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อเอาไม่แน่อาจจะซื้อให้อาจารย์นะก็ได้นะครับ
ยินดีด้วยนะครับคนที่ได้ไป
อ่ะยินดีกับน้องเมย์ด้วยนะคะ
จริงๆต้องแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้ไปนะครับของดี
ครับผมใช่จริงๆคือจะบอกว่าทุกใบสวยมากแล้วก็เป็นงานฝีมือจากชาวใต้นะครับ
ครับ
ราคาพิเศษด้วยที่มาใน
ราคาพิเศษด้วยครับ ไปหาราคานี้จากที่อื่นไม่ได้ ซึ่ง
ครับผม
เบา
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์จากตัวโครงการพัฒนาผู้ประกอบการใหม่นะครับ
ครับ
เอส เอ็ม อี Early Stage All Star ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะบอกพี่กันกับพี่โดมว่าปีนี้เราจัดเป็นปีสุดท้ายครับ
อ้าววูบเลย
เงียบเลยค่ะเงียบเลยค่ะ
ใจวูบเลยเมื่อกี้
แต่แต่ว่าปีหน้าสถานการณ์ดีขึ้นพี่กันกับพี่โดมจะถูกเชิญเด็กในนักคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่
อาจจะมีแบบเปลี่ยนเป็นงานอื่นๆได้อีกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออจัดเต็มจัดเต็มอาจจะเป็นงานอื่นจัดเต็มกันต่อ
อาจจะเป็น on tour ทั่วประเทศไทยอะไรเงี้ย
เอ อ
สี่ภาคทั่วประเทศแล้วเราไปกันหมดเลย ไป
<laughs>
พี่ไม่อยากหวังอะไรลมๆแรงๆหรอก
วูบ วูบ วูบวูบ
วูบจริงพอเมื่อกี้พี่พูดออกมาผมวูบเลย
วูบวูบไปพักหนึ่งวูบไปพักหนึ่งวูบไปพักหนึ่ง
แล้วเงียบกันหมดเลยนะครับเมื่อกี้
แต่จะถูกปรับเป็นโครงการอื่นๆ
ครับ
อ่า
ครับปรับเป็นโครงการอื่นๆแต่สำหรับโครงการ เอส เอ็ม อี Early Stage ก็จะเป็นปีสุดท้าย
ครับผมก็
นะครับเพราะ
ครับ
รอติดตามแล้วกันว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นโครงการอะไรต่อไป
ใช่เพราะว่าเราพัฒนาผู้ประกอบการตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับจนกระทั่งมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ขายได้เป็นแบรนด์สามารถวางจำหน่ายได้จริงนะครับแล้วก็สามารถจะขอมาตรฐานได้มีมาตรฐานเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ ครับผม ดีครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์อยู่นะครับเราก็ยังมีการจำหน่ายต่อหลังจากที่เสร็จสิ้นคอนเสิร์ตแล้วนะครับก็สามารถที่จะอยู่
ดีครับ
F สินค้ากันต่อได้นะครับ
พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันด้วย
พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันด้วยครับผมครับสำหรับวันนี้พี่กันกับพี่โดมฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ครับ
ทั้งคนที่เข้ามาดูด้วยแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการทุกท่านด้วยนะครับ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมามอบความสุขในวันนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าคงอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้ผ่านสถานการณ์ในช่วงนี้ไปที่ทุกคนได้เจอนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ แล้วก็สู้ๆนะครับ
เช่นกันครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับทั้งผู้ประกอบการรายใหม่นะครับผมแล้วก็ทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยที่กำลังแบบว่าประสบกับวิกฤตปัญหาต่างๆในช่วงนี้นะ
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนได้สู้ๆครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีสักวันหนึ่งแหละที่มันทุกอย่างมันคลี่คลายลง
ครับ
เราจะได้กลับมาเหมือนเดิมเร็วๆนะครับผมสู้ๆนะครับ
ครับผมและขอบคุณพี่กันกับพี่โดมมากเลยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
มากๆครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะ
ับ
ค่ะขอบคุณ
ครับอาจารย์
ับ
ค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบ
ับ
ะ
คุณครับ
บ๊ายบายทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อกันที่ห้องจำหน่ายนะครับเดี๋ยว
บ๊ายบายครับ
แฟน
ไปต่อที่ห้องจำหน่ายห้องจำหน่ายพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วของเพียบเลย
อ่าห้องจำหน่ายพร้อมแล้วนะครับพี่